ทุกคนวันนี้เรามาลอง cushion จากแบรนด์ฉัตรดีกว่าค่ะ คืออันเนี้ยตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบ packaging คือสวยมาก เห็นในเคาน์เตอร์หลาย ๆ ที่คือแบบฉันต้องได้ลอง ตัวน้องมีชื่อว่าฉัตร Perfect Cover Cushion ค่ะ และตัวนี้เนี่ยเขาอยากผสมสารกันแดดด้วยนะคะ เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกค่ะ และเจลก็ได้มาพร้อมนี้เลย cushion blush นะคะ อันนี้เป็นสีส้มเนาะ ตัว cushion blush เนี่ยมีชื่อว่า Perfect Shine Cushion Blusher นะคะ ชื่อสีคือ Orange Blossom ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้ก่อนนะ คือแพ็กเกจหรูหราหมาเห่าแบบความไทยเอยใดเอยน้องฉัตรทำดีมากหูแพ็กเกจคือเธอเลิศเกินเลิศสแมนแตนมากน้องฉัตรทำถึงมากทุกคนดูดิ ข้างในนะเขาก็มีอ่ะ refill มาให้ด้วยหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวเราเปิดตลับกันเลยนี่ เบอร์ศูนย์สามของฉันทาดา นี่นะคะ เปิดออกมาก็จะเจอน้องพับนะคะ คือน้องพับคือดีมาก มีความแบบไฮโซโกเก๋มากนะคะ แล้วก็มีกระจกมาให้หนึ่งอันเนาะ ทีนี้เรามาเปิดพร้อมกันในนี้ ตึงตึงตึงนี่นะคะ แล้วก็มีข้างในด้วยที่ปิด เดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูนี่นะจ๊ะดูสี ทุกคนดูสีคือสีแบบเข้ากับผิวคนไทยมากดูดิ เดี๋ยวเจลพับให้ดูก่อนนี่ โห สีออกเหลืองมาก ลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ เข้ากับผิวเจลไหม เจอว่าผิวเบอร์สามโอเคอยู่นะ ดูทุกคน เนียนไปกับผิวเลยนะเนี่ย เห็นไหม ตื่นเต้นนะทุกคน คือชอบแบรนด์น้องฉัตรแบบมากๆ มากๆอยู่แล้ว ก็เลยแบบอ่ะ ได้เวลา เดี๋ยวเรามาลองกัน ตึงตึงตึงนี่นะคะ ออกมาประมาณนี้เดี๋ยวจะไม่ tap ออกนะคะ เดี๋ยวลองปาดดูเลยว่าจะปกปิดพวกรอยสิวรอยแดงของเราได้หรือเปล่าเนาะ นี่ทุกคนเห็นไหมเฮ้ยเอาจริงนะ มีความรู้สึกว่ามีความบางเบากว่าตัวรองพื้นเขาหน่อยนึง คือรองพื้นเนี่ยเจลก็ชอบของเขาเหมือนกันนะ แล้วก็รองพื้นเนี่ยติดทนนานมาก เป็นอะไรที่แบบสีดีมาก ส่วนตัวนี้เนี่ยเจลว่ามันมีความบางๆ แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่นะ ทุกคนดูดิ มันปกปิดได้ดีแบบในระดับหนึ่งเลยนะอาเจลให้ดูสองด้านนะคะ ด้านที่เจลลงแล้วกับด้านที่เจลยังไม่ลงนะ ด้านที่ลงแล้วเนี่ยเจลว่ามันยังมีความแบบ silky อ่ะมันไม่ได้ matte แล้วก็ไม่ได้ฉ่ำมาก แต่ผิวคือสวยมากเธอ แล้วสีคือเหลืองเข้ากับผิวดิฉันมากคือฉัน love มาก เอาดีๆนะ ชอบชอบมาก คือผิวมันมีความแบบเนียนแล้วก็ดูผู้ดี ดูไม่เยอะ ดูไม่เยอะไปอ่ะเออดี เดี๋ยวเรามาลองอีกข้างกันดีกว่านะ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะนี่ทุกคนดูเห็นไหมดูดิ คือปกปิดได้โอเค แต่ไม่ได้แบบหนาโบ๊เหมือนเวลาเราใช้รองพื้นอะทุกคนนี่ก็คืองานผิวที่ลง cushion ของฉัตรแล้วเรียบร้อยทั้งสองข้างทุกคนดู ผิวดีผิวสวยมาก เดี๋ยวเรามาลองเจ้าตัวอันนี้ต่อนะคะ เป็น blush นะคะอ่ะเดี๋ยวมาลองกันแพ็กเกจคือเป็นสีส้ม blossom แบบนี้สวยงามมากทุกคนดูดิ มีความโกเก๋ไฮโซ มีแบบอันนี้ด้วยพับแต่ว่าพับจะเล็กกว่าตัว cushion หน่อยนึงนะคะ แล้วก็มีกระจกมาให้ด้วยเหมือนกันนะคะ เปิดออกมาก็นี่ต้องเปิดสติกเกอร์ออกมาอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองกัน สีคือส้มสะใจมาก เหมือนเดี๋ยวเราแต่งหน้าไปด้วยกันนะ นี่ เฮ้ย นี่เธอทุกคนสีละมุนอยู่นะ ไม่เยอะเกิน ตอนแรกนึกว่าลงไปแล้วมันจะเป็นปื้น ไม่ปื้นเลยนะเพราะเมื่อกี้ลงนิดเดียวเห็นไหมเนี่ยทุกคน เฮ้ย มันโอเคนะ ใครที่เป็นสายธรรมชาติเนี่ยน่าจะชอบงานน้องฉัตรมากๆ เพราะว่าทาไปแล้วดูเป็นงานผิวเนี่ย เจอว่าแค่นี้เนี่ย ออกไปทำงานไปเดินเล่น ไปทำสวนอะไรเงี้ย เออ สวยนะ ทุกคนในกล้องเห็นสีไหมแต่ว่าของจริงเจว่ามันเห็นอยู่นะ เออ เนี่ยดูดิ อ่ะ เจลลองไม่ปรับ over เมื่อกี้เจลลองปรับแสงมัน over ไปหนึ่ง step นะคะ ทุกคนเห็นความแบบส้มๆไหมเนี่ย ส้มนิดนึง ผิวดีมากทุกคน ดูผิวสวย ผิวงาม งามงด เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเรามาดูว่าตัวนี้นะจะติดทนถึงเย็นหรือเปล่านะ ไปดูค่ะ ทุกคนกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูสภาพหน้าจริงจัง คือเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้ว วันนี้มีการแต่งหน้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็วันนี้เจลเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลยทุกคน ก็คืออยู่แต่บ้านแต่ว่าทำงานนะ ก็คือว่ารู้สึกวันนี้ผิวสวยเป็นพิเศษนะ คือ cushion น้องฉัตรเนี่ยเจลว่าเฮ้ยมันเหมาะกับแบบ everyday look ดี แล้วก็เหมาะกับวันธรรมดามันไปทำงานอะไรอย่างงี้ดี คือมันไม่ได้เยอะเกิน แล้วมันก็ไม่ได้ดูหนาหรือว่าต้องการการปกปิดที่มากเกินไป แต่ว่าถ้าใครต้องการการปกปิดเพิ่มขึ้นเนี่ยเจลว่าก็สามารถบิวได้นะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะทุกคนดูเนี่ยดูสิผิวมันสวยมาก วันนี้คือแบบเออผิวสวยเป็นพิเศษเลย แล้วก็รู้สึกเลยว่าการติดทนเจลว่าก็ยังติดทนอยู่นะอย่างตัว blush on ตัวเนี้ยทุกคนเห็นสีไหมเจลว่าก็ยังอยู่นิดนึง แต่ว่าโอเคมันก็จะแบบออกหน่อยๆแล้วแหละแต่เดี๋ยวเจจะมาเช็ดหน้าให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันติดทนขนาดไหนนะ นี่ค่ะเจจะใช้สำลีคู่กับอันนี้เลยนี่แล้วก็เช็ดบนหน้าให้ทุกคนดูดูว่าน้องเขาจะติดทนขนาดไหน เธอเธอเหลือเยอะอยู่นะ โอเคอยู่นะ ติดทนแต่ถ้าถามว่ามันหลุดไหมเจลว่ามันก็หลุดแหละเพราะว่าวันนี้เจลไม่ได้ลงแป้งไม่ได้เซ็ตแป้งด้วยนะ มันก็ยังมีการแบบเออหลุดนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าเจลประทับใจประทับจิตนะกับ cushion ตัวนี้จากของน้องฉัตรค่ะ เอาล่ะเอาผิวไปทุกคนดูขนาดนี้แล้วนะ ถ้าใครชอบก็ลองไปตามกันได้ค่ะ